ครับ สวัสดีครับ ตอนเช้าๆ สวัสดีครับ การขังกุ้งทางเฮาก็สิมีการโฟน้ำ บางคนมีเครื่องตีก็ใส่เครื่องตี บางคนมีเครื่องเบนซินก็ใส่เครื่องเบนซิน เครื่องดูดน้ำครับ 3 นิ้วโฟไว้จังซี่แหละครับ ขังเพื่อบ่ให้กุ้งเหงา ชุดนี้ กุ้งชุดนี้ก็น่าจะโตเต็มที่ใส่เทศกาลปีใหม่ รองรับเทศกาลปีใหม่เฮา ในกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งก้ามกราม ในทีมลูกกุ้งพารวย ฝั่งกาฬสินธุ์ A.s.ฟาร์มครับ เป็นผู้บริหารจัดการเรื่องการตลาดและรับรองพ่อค้าแม่ค้านี่ครับ ฝั่งทางพุ้นที่เห็นริบๆ อยู่พุ้นนะครับ ที่เพิ่นลากกัน ผมก็เข้ามาตรวจมาเช็ค มาพูดคุยพี่น้องเฮาเป็นปกติครับ ตอนเช้าๆ นะครับ แล้วไฮ่แล้วนาแล้วล่ะ เขาเห็นเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำกันบ้างแล้วครับ น่าจะแล้วก่อนปีใหม่ดอก เฮ็ดข้าวนาปังกันล่ะนี่ครับ ครับ ตอนเช้าๆ เฮาก็กลับมาเบิ่งพี่น้องคือเก่า ฟังทางทีละมื้อนี้ ทางตำบลนาเชือกครับ ขึ้นเสียงตะเวนขึ้นแล้ว นี่ครับ แต่คัดไซส์ตัวงามๆ สวยๆ นี่แหละครับ กุ้งชุดที่จะเฮากะเลี้ยงใส่เทศกาลปีใหม่ จังว่าผมเบิ่งเนี่ยกะ ปีใหม่เนี่ยมันสิบ่คัดได้สุดโตเพิ่นบ่ สิบ่ได้เทบึ้มเลยบ่รุ่นนี้ เอ้ย ตัวสวยครับ สวยสวย
พอแล้ว ปล่อยออก ตัวสิมาเทนี่
นี่ครับ ที่จะนำออกตลาดนี่ครับ เพิ่นก็สิเอาไปขังไว้ นี่ครับ ท่อนไว้ครับ นี่คือไปสู่ตลาดนะครับ เอาไปขังแล้วโฟไว้ รอขนส่งครับ จังใดก็จังเฮาก็ไปเบิ่งตอนลากอวนเหล็กแล้วเอาไปขังไว้ รอขนส่งจังใด ก็ขึ้นตัดน้ำแบบใดจังซั่นก็เป็นการดูแลในทีมงานเฮาครับ ทีมงานลูกกุ้งพารวยครับ นี่ทางเฮาก็จะเป็นลากอวนเหล็กครับ ลากอวนเหล็ก เพราะนาทางเฮาก็บ่ได้แปลงใหญ่ แม่นมีผู้ละ 5 ไร่ 10 ไร่ก็เฮ็ดสูงสุดก็สิบ่ละ บ่น่าจะเกิน 2 ไร่ ไร่ครึ่ง 3 งานครับ ตามแปลงเฮาครับ ครับ พี่น้องเฮาก็เก็บเกี่ยวข้าวแล้วล่ะครับ นาตรงข้ามสิกะ เพิ่นก็เอาน้ำลง น้ำเริ่มออกแล้ว ทางเขื่อนลำปาวเฮากะเฮ็ดเกษตรข้าวนาปังครับ นี่จังซี่ครับ เฮาเห็นนี่กะข้าวนาปัง เพิ่นกะสิเฮ็ดนาครับ ติดกันข้างเคียงเฮานี่กะเฮ็ดประมงกับนากุ้ง กุ้งก้ามกรามครับ ออกสู่ตลาดอีสานบ้านเฮาครับ เฮากะจังไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง ฮอดฝั่งหนึ่งเฮาจังเข้าไปเบิ่งว่า ดูแลการคัดไซส์จัดจังใดออกสู่ตลาดครับ ตามมา นี่ครับ ข้างเคียง ผู้เพิ่นยังยึดอาชีพเก่าอยู่ เพราะว่าลูกเต้าเพิ่นอาจเป็นราชการไปนอกครับ เฮ็ดนาข้าว น้ำคลองทางเฮาข้างกาฬสินธุ์ก็ดีว่าใกล้เขื่อนลำปาว ทางเพิ่นก็เลยส่งน้ำมาให้เฮ็ดเกษตรครับ บัดนี้ผู้อยู่พี้อาจจะเปลี่ยนอาชีพจังซี่ครับ นาใกล้กันก็มาเป็นเลี้ยงกุ้งก้ามกรามครับ เฮาใกล้ๆจังซี่ละ ที่เห็นอยู่นี่ครับ ก็คือหลากอวนเล็กครับ เอากุ้งออกสู่ตลาดอีสานบ้านเฮา กลุ่มเกษตรกรทางกาฬสินธุ์ มื้อนี้เดือนนี้ก็ธันวาแล้วครับ ที่ 4 ที่ 5 เข้าไปแล้ว ก็จะเข้าเทศกาลปีใหม่ ชุดนี้ก็เต็มที่ครับ กุ้งในทีมงานผมชุดเนี้ย 5 เดือนถึง 6 เดือนบวกลบก็อายุเต็มครับ น่าจะป้อนกับสู่ตลาดอีสานได้นี่เต็มที่ครับ ผู้ใดสนใจก็มีเบอร์มีหยังถิ่มไว้ใต้คลิปเนาะ จั่งโทรเข้ามาคุยมาถามเบิ่งครับ ผมก็จะให้ชาวนาดูแลพี่น้องกันไปครับ บ่ได้มีหยัง ลูกชาวนาเฮา เอาจั่งติดตามไปเบิ่งตอนจับไซส์ครับ นี่ครับ เป็นลูกกุ้งพารวยเฮาครับ ตัวใหญ่ๆ สวยๆ ครับ ตั้งหน้าเสียบ โอ้ สุดยอดครับ ตัวบิ๊กๆ ครับ เป็นตัวผู้เกือบทั้งหมดเลยครับ
แม่ แม่
ครับ ครับ ตัวแข็งแรง งามๆ หยิกเบิ่งแก้มมัน ให้พ่อใหญ่หมอนหยิกเบิ่งแก้มแน่นอน บ่แม่นแก้มเมียเจ้าของ หยิกเบิ่งแก้ม กุ้งแข็งๆ ยังออกสู่ตลาด ครับ เอาตัวสวยๆ ครับ ออกสู่ตลาดอีสานบ้านเฮา ลูกกุ้งพารวย โอ้ สุดงามครับ
เอามาทางนี้ก็ได้
อันผู้อยู่นี่นั่งลง เอ้ย เอ้ย
เอาบัดนี้ เอา
ตัวสวยๆ เก็บไปบัดนี้จั่งบ่ปวดแอว เออ ครับ ตัวใหญ่กุ้งพารวยครับ ที่ตัวผู้นะครับ แต่ของพ่อใหญ่หมอนี่ผมเบิ่งเนี่ย
แก้วคัก
โอ้ สิบอก 95 เปอร์เซ็นต์บ่ครับตัวผู้ 99.9 คือทองนะยายหมอน ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามที่ละครับ เฮากะกลับมาดูแลพี่น้องกันเป็นปกติ ครับ กลุ่มเกษตรกรเฮาก็เริ่มขึ้นกันแล้วครับ เป็นลูกกุ้งพารวยครับ นี่คัดได้ครับ ทางอีสานบ้านเฮาก็จะเป็นใส่รวมๆ ไป แต่ก็จะดีดใส่ได้ครับ จังซี่จะคัดใส่ได้ครับ มาเบิ่งยามเอาขึ้นกะเกาก็มาเบิ่งเรื่องความแข็งแรงของกุ้ง มีตัวอ่อนตัวหยังมาเบิ่งซอยกันครับ จับคนกัน เออ แม่ค่อยๆ ถ้าเราเห็นเฮาก็เบิ่งซอยกัน ทั้งเทียมันหลายคนเฮ็ดงานครับ พี่น้องเฮา นี่จังซี่ มันสิตีบ่คือหมู่ดอกจังซี่ เออ พยายามหยิบออก หลายคนจับ ก็เป็นการกินคนส่งครับ มีหยังจังใดจังซี่ล่ะครับ มีตลอด ออกสู่ตลาดอีสานบ้านเฮา กุ้งชุดนี้ครับ เตรียมได้เทศกาลปีใหม่ จังตัวนี้ผมเบิ่งนี่ก็สิประมาณ 12 ตัวโลได้ครับ หลังจากได้กับสอบถามมา ครับ ครับ เริ่มขึ้นขนส่งกันแล้วครับ ขนส่งเฮา มีหยังจังใดก็ติดต่อสอบถามเฮามาครับ ทีมงานเฮามีออกสู่ตลาดอีสานบ้านเฮา กลุ่มอีสานเฮาก็สิเน้นว่าเป็นไซส์รวมๆ ไป คือคัดได้จังซี่ก็บ่เกิน 10 ถึง 12 ตัวโล แต่ไซส์รวมไม่น่าจะเกินวันนี้ 25 ครับ บวกลบ จังใดก็ติดต่อสอบถามมาครับ ขอบคุณครับ